คลิปนี้นะครับเดี๋ยวมา ให้ความรู้นะครับหรือมาแนะนำนะครับ ตัวสารตัวหนึ่งนะครับ คีเลตนะครับคีเลตเนี่ยบางท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับในการนำคีเลตต่างๆนะครับคีเลตเนี่ยมาทำ เป็นตัวเพิ่มประสิทธิภาพนะครับนำพาปุ๋ยที่เราพ่นเนี่ยนะครับเข้าสู่ชั้นใบพืชนะครับ อันนี้คีเลตมันจะมีสองอย่างนะครับมีคีเลต สังเคราะห์กับคีเลต ธรรมชาตินะครับส่วนใหญ่เนี่ยที่เราจะเห็นกันที่บ่อยที่ขายกันจะมีปุ๋ยซิงค์คีเลตพวกนี้ครับมันก็จะมาจาก คีเลตสังเคราะห์นะครับอันนี้ เดี๋ยว ผมจะมาแนะนำ ตัวผลิตภัณฑ์นะครับคีเลตที่สามารถช่วยให้ ชาวสวนเนี่ยนะครับหรือตัวกับผมหรือพี่ๆเพื่อนๆที่ ดูคลิปนะครับก็สามารถนำ ตัวคีเลตตัวนี้นะครับมาผสม ในการ พ่นนะครับ พ่น พ่นทางใบเนี่ยนะครับเราจะผสมตัวคีเลตพวกนี้นะครับเข้าไปในปุ๋ยนะครับปุ๋ยมันก็จะเป็นปุ๋ยเหลวธรรมดานะครับเราก็ผสมคีเลตเข้าไปนะครับเราก็จะได้ปุ๋ยอยู่ในรูปแบบของ รูปแบบของคีเลตนะครับก็ จะทำให้ เพิ่มประสิทธิภาพนะครับนำพา ปุ๋ยเนี่ยนะครับเข้าไปในชั้นใบพืชได้ง่ายขึ้นนะครับหรือรวดเร็วยิ่งขึ้นเพราะว่ามันเป็นอนุภาคเล็กนะครับอนุภาคเล็กมากนะครับอันนี้ ก็เดี๋ยวมาดู นะครับว่า หน้าตาของคีเลตเนี่ยก็มันจะเป็นผงคีเลตนะครับก็ผมเนี่ย ได้แคปรูปนะครับดาวน์โหลดรูปจากอินเทอร์เน็ตมานะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่วางขายอยู่บน Lazada เนี่ยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ไม่รู้ว่าเลื่อนซ้ายหรือขวาโอเคอันนี้นะครับ คีเลตเดี๋ยวมาดูความหมายนะครับ การคีเลตนะครับหรือ chelation เนี่ยนะครับมีทั้งที่สังเคราะห์ขึ้นและแบบธรรมชาติคีเลตสังเคราะห์ขึ้น สังเคราะห์ขึ้นก็เช่นพวก zinc อี ดี ที เอ นะครับ แซด เอ็น คีเลตอาจจะเป็น ตัวนี้นะครับเราสามารถนำมาตัวคีเลตมามา ผสมในในตัวธาตุอาหารธาตุอาหาร รองเสริมได้นะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็น แซด เอ็น คีเลต นะครับตัวนี้น่าจะเป็นสังกะสีนะครับ คีเลต และก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็เป็นสังเคราะห์นะครับ คีเลตธรรมชาตินะครับด้านล่างเนี่ยด้านบนจะเป็นสังเคราะห์ และก็พวกแคลเซียมคีเลตพวกนี้ amino acid นะครับอันนี้อยู่ใน รูปแบบของคีเลตนะครับก็จะมีสองแบบนะครับ ส่วนที่เราใช้กันส่วนใหญ่นะครับที่ขาย ตาม Lazada Shopee ก็จะเป็น คีเลตตัวบนนะครับคีเลตตัวบนก็จะเป็นคีเลตสังเคราะห์นะครับที่สามารถหาซื้อได้ง่ายนะครับเราสังเกตได้ว่าเวลาเราซื้อปุ๋ยผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับที่มี อยู่ในรูปแบบของคีเลตมันจะแพงนะครับมันจะแพง เช่นปกติธรรมดาเนี่ย มันจะอยู่ที่ ถ้าปุ๋ยเหลวปกติมันจะอยู่ที่สามร้อยกว่านะครับแต่ถ้าเราเอา ตัวที่มีคีเลตเนี่ยนะครับราคามันโอ้ยเหยียบเกือบห้าร้อยนะครับอันนี้ก็ ต้นทุน เราต้องออกแพงมากๆนะครับอันนี้ผมมาแนะนำนะครับเราสามารถที่จะ หาตัวคีเลตมาผสมร่วมกับปุ๋ยที่เราพ่นทางใบได้นะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ขอแนะนำนะครับอ่ะ ผมดาวน์โหลดมานะครับเมื่อกี้ตัวนี้นะครับตัวคีเลตคีเลตธรรมดานะครับอันเนี้ย ยกตัวอย่างเช่นเรา พ่นปุ๋ยทางใบนะครับ เราพ่นปุ๋ยทางใบเนี่ยเราซื้อตัวนี้นะครับสั่งเข้ามาจาก Lazada Shopee อันนี้นะครับ สารคีเลตนะครับอันนี้ผมขยายดูนะครับ อันนี้มันจะมีหลายหลายร้านนะครับเราไปเลือกกันดูเนาะ นะครับเพราะว่าร้านบน Lazada นะครับเราก็เลือกร้านที่ถูกที่สุด เพราะว่าใน Lazada มันจะเป็นอ่า อ่าใครวางขายก็ได้นะครับร้านค้าจะเยอะจะแข่งกันขายอันนี้เราลองเลือกดูเนาะอันนี้ผมเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับเนี่ย อี ดี ที เอ นะครับ ทู เอ็น เอ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็ใช้สำหรับการผสมในปุ๋ยนะครับพ่นทางใบอ่าอันนี้นะครับ ลองดูเนาะอันนี้จะเป็นแบบหนึ่งกิโลกรัมนะครับ โอเคเดี๋ยวกลับมานะครับ ตัวที่เราสามารถพ่นได้นะครับก็ผสมพ่นได้ก็จะเป็น สังกะสี ได้หมดนะครับได้หมดที่ผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำเนี่ยนะครับ ตัวแมกนีเซียมก็ สามารถผสมไปได้นะครับการใช้เนี่ยนะครับฉลากเขาก็จะมีบอกอยู่แล้วนะครับว่าผสมไปเท่าไหร่นะครับ โอเคอันนี้ก็เราก็จะได้อนุภาค ที่เล็กนะครับในการนำพาเข้าสู่ชั้นใบ พืชได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ เช่น เราพ่นไปห้านาทีสักสิบนาทีเนี่ย พ่นไปเสร็จทั้งสวน อยู่แป๊บหนึ่งฝนตกพวกนี้นะครับเราสบายใจได้นะครับอันนี้ confirm นะครับเราสบายใจได้เลยเพราะว่าสารคีเลตเนี่ยนำพาปุ๋ยเข้าสู่ชั้นใบพืชเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่เราหลังที่เราพ่นเนี่ยนะครับ พ่นต้นนี้เดินไปอีกต้นหนึ่งนะครับก็มันก็นำพา ปุ๋ยเข้าไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็หลักการพ่นนะครับหลักการพ่นเนี่ยนะครับ ตามหลักวิชาการเขาบอกว่านะครับให้พ่นตอนหกโมงเช้าแดดอ่อนๆนะครับห้ามเกินเก้าโมงนะครับกรณีพ่นปุ๋ยทางใบเนาะ นะครับพ่นปุ๋ยทางใบ และก็ ยาแมลงถ้าอยากได้ประสิทธิภาพนะครับและก็ระยะการพ่นที่ยาวนานกว่าให้พ่นช่วงเย็นนะครับ ยาแมลงยาเชื้อราต่างๆให้พ่นช่วงเย็นนะครับแต่โดยหลักทั่วไปแล้วนะครับเราจะ สิ้นเปลืองแรงงานเพราะว่าเราทำงานเราไม่ได้มีลูกจ้างนะครับอันนี้ส่วนใหญ่แล้วผมเนี่ยจะพ่นไปทีเดียวนะครับ พ่นไปทีเดียวเลยนะครับช่วงเช้านี่แหละ หกโมงเช้านี่ก็ตื่นแล้วนะครับตื่นแล้วตื่นตั้งแต่ตีห้านะครับตีห้าครึ่งบางทีส่วนใหญ่ก็ตื่นตีห้าครึ่งนะครับแล้วก็ จัดการ วางแผน ทำนู่นทำนี่นะครับจัดการ คือ วางแผนก่อนนะครับก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยผมจะ คิดแล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนเย็นแล้วพรุ่งนี้ไปทำไอ้นี้ต้องเตรียมไอ้นี้ไอ้นี้ไอ้นี้นะครับส่วนใหญ่แล้วก็มี วัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไปจัดการพ่นนะครับใช้เวลาก็ทั้งสวนก็ นานสมควรเหมือนกันนะครับก็ สองสาม ชั่วโมงนะครับ สองสาม ชั่วโมงกว่าจะหมด โอเคอันนี้นะครับ ไปหาซื้อกันนะครับอันนี้เรามาแนะนำให้ความรู้นะครับแชร์ข้อมูล สารคีเลตนะครับทาง ทางหลักวิชาการบาง สำนัก จะเขียนว่าการคีเลต chelation นะครับภาษาอังกฤษก็อ่าน chelation หรือคีเลตนี่แหละมีทั้งสังเคราะห์ขึ้นและแบบธรรมชาติมีสองอย่างนะครับส่วนที่เราสามารถหาซื้อได้ง่ายก็จะเป็นแบบสังเคราะห์นะครับด้านบนนะครับแล้วก็รูปก็ นี่นำมาให้ดูเรียบร้อยนะครับก็จะอยู่อันนี้น่าจะถ้าผมเดาไม่ผิดน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศจีนนะครับ ส่วนใหญ่จะจีนเนี่ยก็จะถูกหน่อยนะครับโอเค ลองหาใช้กันดูนะครับดีกว่าเราเสียต้นทุนที่เยอะในการซื้อนะครับปุ๋ยน้ำแบบคีเลต อันนี้เราสามารถซื้อนี่มาผสมปุ๋ยน้ำธรรมดาหรือเราจะ ซื้อปุ๋ยน้ำหรือจะผสมเองก็ได้เดี๋ยว จะมีคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับผลิตภัณฑ์เนี่ย เพราะว่าตอนนี้นะครับผมก็ทยอยทำนะครับทยอยทำทุกขั้นตอนตั้งแต่การตัดลูกทำใบทำ ใบเนี่ยครับรักษาใบรักษายอดพวกนี้นะครับก็ออกมาเรื่อยๆ รอติดตามนะครับถ้ามีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนะครับก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมเนี่ย ไม่สามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้บ่อยๆนะครับเพราะว่าผมยังทำงานประจำอยู่นะครับคิดว่าน่าจะต้องทำงานอีกสัก สองสาม เดือนหรือต้นปีหน้านะครับกลับไปลุยสวนโดยเต็มตัวนะครับและก็ การพูดต่างๆนะครับก็อาจจะ ติดขัดบ้างนะครับเพราะว่า ของพวกนี้นะครับผม เรียนมาตั้งแต่ม.ต้นนะครับคือเราลืมไปหมดแล้วนะครับเป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะครับก็คือ บอกได้เลยว่าผมเนี่ย ลืมมันไปหมดแล้วนะครับ ต้องค้นหาข้อมูล สักแป๊บหนึ่งนะครับ ถึงจะนำมากลั่นกรองนำมาพูดได้นะครับ ก็เรียนตามตรงนะครับ ก็ ลืมไปเกือบหมดนะครับ แทบจะหมดเลยนะครับ คืนอาจารย์ไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ปัจจุบันก็ไม่ได้ ไม่ได้อยู่กับพวกนี้ละนะครับ ก็ต้องรื้อฟื้นความจำเนาะ เพราะว่า ยิ่งยิ่งไม่ได้นำมาใช้เลยก็ ยิ่งลืมยิ่งลืมนะครับ อันนี้ก็ลืมฟื้นกันต้องขอไว้ด้วยนะครับ อาจจะพูดไม่คล่อง อันนี้ก็เป็นประโยชน์ แก่พวกเราชาวสวนนะครับ แล้วก็นำไปสานำไปใช้กับพืชได้ทุกชนิดนะครับนำไปผสมกับปุ๋ย เหลวธรรมดา โอเค คลิปนี้ สิบ นาทีพอดีนะครับ หวังว่าอาจจะมีประโยชน์นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำมาเสนอกันเรื่อยๆ ขอบคุณมากครับ